นี่เวลาไปสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ซึ่งทีนี้ย้อนกลับมาว่า บางทีสัมพันธ์กับบุคคลอื่นที่แวบเดียวแวบเดียวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาพวกเราจะมีปัญหากับการสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด เนี่ยเช่นกับแม่กับลูกกับพ่อกับแม่โอ้โห ใช่ไหม หลายคนก็ตกม้ากันตรงนี้ตกม้าตายเป็นเพราะอะไรอ่ะ เวลาเราอยู่กับคน ใกล้ชิดเนี่ยที่อยู่กันนานๆนานๆแล้วทำไม มักจะ เครียดง่ายและโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายใครตอบได้ เพราะอะไรอ่ะ เอาหมอแจง ว่าไง เนี่ยไปอยู่กับพ่อแม่มาบ่อยอ่ะ ไม่ได้ยินเสียง ค้างนะ
เป็นความ พระอาจารย์ได้ยินไหมเจ้าคะ
ได้ยินเลย
ได้ยินไหมเจ้าคะ เจ้าค่ะเป็น ตาเป็นม้าเจ้าค่ะพระอาจารย์ หนูคิดว่าไม่ได้เป็นรักแท้ คือเราก็รักพ่อแม่ แล้วเรามีความคาดหวังอยาก
เสียงไม่ชัดเอา
อยากให้เขาเป็นคนดีนะคะ
เอาว่าไงยอมเบน
เจ้าค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดี
ยอมเบน เนี่ยอยู่ใกล้พ่อแม่ทำไมเครียดง่าย อยู่ใกล้พ่อแม่ทำไมถึงเครียดง่ายหงุดหงิดง่ายเพราะอะไร
เพราะว่า เราอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ไม่ค่อยมีสติเลยครับ
เพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไร
เรารู้สึกว่าเราไม่มีสติก็ได้มั้งครับ เราเพลินสบายใจสบายใจเกินไปเพลินเกินไปนะ
ขนาดคิดถึงบางทียังแอบหงุดหงิดเลยใช่ไหมคิดตอนนี้ยังหงุดหงิดเลยเคยเป็นไหม กับคนอื่นบางทีไม่ค่อยเป็นนะแต่กับพ่อแม่เป็นหรือพ่อแม่กับลูกก็เป็นง่ายหงุดหงิดง่าย ถามต่อว่าเพราะอะไร ทำไมกับคนอื่นเนี่ยบางทีเราไม่เป็นนะ ไม่หงุดหงิดไม่ค่อยก็โกรธเหมือนเงี้ยไปบริการไปอะไรต่างๆโอ้ตั้งใจเต็มที่แต่พอกลับมาบ้านเนี่ยคิดถึงลูกแค่นั้นโอ้โหสุดเลย เนี่ยบางที แค่เห็นหน้าเขาแค่นั้นเรารู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันทีเลย อ้าวทำไมเป็นแบบนั้น อะไร ท่านวินตอบหน่อยที่ทำไมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวลองดูมุมมองของพระดูนะว่าทำเป็นเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่มุมมองจริงเป็นสภาวะด้วยนะ เพราะอะไร
ก็ขอโอกาสครับอาจารย์ เป็นเพราะว่าเวลาที่ไปสัมพันธ์กับคนที่ใกล้ชิดกันหรือว่าสนิทสนมกันเงี้ยครับอาจารย์ บางที โดย พอเราไม่ได้เห็นกระแสชีวิตโดยความเป็นสัตว์เป็นบุคคลนะครับอาจารย์ก็เลยเห็นกระแสชีวิตนั้นเป็นพ่อบ้างเป็นแม่บ้างเป็นเพื่อนบ้างหรือว่าเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยกันบ้างมันก็เลยยึดไอ้ตัวที่เป็นบัญญัติ หรือว่ายึดว่าคนคนนี้เป็นพ่อเราคนนี้เป็นแม่เราคนนี้เป็นเพื่อนเราคนนี้เป็นคนสนิทสนมคุ้นเคยกับเราอย่างเงี้ยครับอาจารย์ มันก็เลยพอ เวลาที่ยึดมากก็แปลว่าอุปาทานก็เกิดขึ้นอย่างหนาแน่นในบุคคลคนนั้นนะครับอาจารย์ มันก็เลย เขาก็เลยเป็นที่ตั้งของตัณหาของอวิชชาของอุปาทาน พอทีนี้พอตัณหามันไปยึดอุปาทานมันไปยึดปุ๊บตัณหามันก็ไปยินดีไปพอใจตัวตัณหาอุปาทาน มันก็เลยต้องการจะไปบังคับไปควบคุมหรือว่าไปบงการกระแสชีวิตนั้นๆว่าเขาควรจะเป็นแบบนี้เพราะเราเห็นว่าแบบนี้ดีที่สุดเขาควรจะทำแบบนี้เขาควรจะคิดแบบนี้เขาควรจะเดินเส้นทางแบบนี้หรือว่าควรจะเลือกแบบนี้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
มันมาจากอะไร
มาจากว่าพอเราไปสัมพันธ์กับเขาเราก็ไม่ได้สัมพันธ์กับเขาด้วยปัญญาไม่ได้สัมพันธ์กับเขาด้วย
อ้าวทำไมสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วสัมพันธ์ด้วยปัญญาได้
เพราะว่าคนอื่นเราตั้งท่าทีทางใจไว้ว่าบุคคลเนี้ยเราเข้าไปปุ๊บเราก็จะ ใช้ขันตินำหน้าใช้ปัญญานำหน้าแต่พอไปเจอในอารมณ์ที่มันคุ้นเคยไปเจอสถานการณ์ที่มันคุ้นเคยตัวทิฏฐิที่มันร่องลึกแล้วแข็งทืบหรือว่ามันคุ้นเคยกับอารมณ์นั้นๆว่าเจอคนนี้ที่ไรมัน อารมณ์เก่าๆหรือว่าเรื่องราวเก่าๆมันก็ดูดไปทุกทีอย่างเงี้ยครับอาจารย์
จริงๆจริงๆที่พระท่านอธิบายมามันถูกสภาวะแต่จริงๆมันตัวไหนรู้ไหม เราอยู่กับพ่อแม่มานะมันมีตัวตัณหาทิฏฐิ มานะมันยึด แล้วมันยึดมาจนไม่รู้เท่าไหร่ จนกลายเป็นเนื้อเป็นตัวหมดแล้ว ลูกเราพ่อเราแม่เรามันยึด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 กันมา มองออกไหมมันยึดมาก ฉะนั้นเมื่อเราไปยึดกับใครมากเนี่ย อารมณ์บุคคลนั้นคนคนนั้นก็มีอิทธิพลต่อตัณหามานะทิฏฐิของเราอย่างมากเลย ทีนี้เมื่อมีตัณหามีทิฏฐิปุ๊บไอ้ตัณหามันก็ต้องการ มันอยากทิฏฐิก็เห็นว่าอยากให้แม่เป็นแบบนี้และต้องการให้แม่เป็นอย่างนี้ให้ลูกเป็นแบบนี้อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ มันก็กำกับอย่างนี้แต่ไอ้ความจริง กับความอยากความเห็นมันก็มันสวนทางกันแล้วแต่เนี้ยส่วนลูกก็อยากจะให้แม่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เห็นว่าอยากให้แม่เป็นอย่างนี้ อยู่กันมา จนจะตายจากกันแล้วเนี่ย ความทุกคนก็เอาความอยากความต้องการของตัวเองเป็นตัวตั้ง เป็นจุดหมาย แล้วก็ต้องการจะกำกับหรือไปกำกับเพื่อให้บุคคลที่เราอยู่ด้วยหรือเราเคารพนั้นหรือเรารักนั้นเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ และทุกครั้งต่อให้ฟังธรรมะอย่างนี้ปุ๊บนะพอไปเจอหน้าพ่อหน้าแม่ปุ๊บเนี่ย ไอ้ล่องเดิมอ่ะ ทิฏฐิเดิมๆตัณหาเดิมๆที่มันเคยเกิดอย่างมากมากแล้วมันก็กลับมามีอิทธิพล สติสัมปชัญญะก็หลุดหมด สังเกตดูทีหลายคนไปอยู่กับพ่อแม่กลับมาเรียบร้อยหมดเลย ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราฟังธรรมะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะแล้วแต่พ่อแม่ไม่ได้ฟังไม่ได้ปฏิบัติแล้วเราควรทำยังไงทีนี้ประการนึงควรทำไงต่อรู้ไหม เรานี่แหละควรที่จะวางตัณหาและทิฏฐิลง ก็คือวางความต้องการของเราวางทิฏฐิของเรา ต้องวางต้องทิ้งเลยนะแล้วก็ต้องให้สติกลับมาให้ขันติ แล้วก็ให้นึกในใจว่าแม่เป็นแบบนี้พ่อเป็นแบบนี้เห็นอย่างนี้แล้วก็จะต้องพูดแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ เอาละ เราจะไม่เอาความอยากและความเห็นของเราเนี่ย ไปกำกับเธออีกต่อไป ให้ทำให้ได้อย่างนี้ก่อนสมาทานเพื่อจะละตัวนี้ก่อน แล้วก็ให้เข้าใจว่าที่เธอเป็นแบบนี้เป็นมานานแล้ว ถ้าเราทำให้ได้ทำนะ วางความต้องการของตนเองแล้วก็มองความต้องการของคุณพ่อคุณแม่อย่างหนูเนี่ย ก็รู้ว่าพ่อแม่ต้องการอะไรใช่ไหม แต่หนูกลับไม่วางความต้องการแต่เอาความต้องการตัวเองไปกำกับอยากให้พ่อเป็นแบบนั้นอยากให้แม่เป็นแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่า หนูก็ไปสัมพันธ์กับพ่อแม่ด้วยทิฏฐิและตัณหา หนูนั่นแหละต้องวาง ทีนี้ประเด็นก็บอกว่า เอาถ้ามาฟังธรรมะทั้งคู่ อันนี้ต้องวางกันทั้งคู่เพราะรู้แล้ว ว่าเราจะวางความต้องการของตนเอง แล้วก็ให้ตัว ขันติตัวเมตตาตัวกรุณามันเกิดแทน ถ้าใครหลุดให้ทิฏฐิเข้ามากำกับอีกก็เตือนกันบอกนี่แม่เป็นทิฏฐินี่ลูกเป็นทิฏฐิแล้วนะเอาตั้งหลักกันใหม่อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยได้ มองออกไหม ถ้าอย่างเนี้ยมันจะสัมพันธ์กันด้วยปัญญาสัมพันธ์กันด้วยสติสัมปชัญญะซึ่งละยากนะ แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ต้องอะไรเราเอาท่านไหน ท่านไหนบวชมาใน7 ปีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมไปสัมพันธ์กับพ่อแม่ แทบ มักจะผิดหวังกลับมาแทบทุกครั้งเลย ใช่ไหม ตอนนี้เริ่มดีขึ้นหรือยังเริ่มดีขึ้นแล้ว ตอนนั้นบอกคิดถึงโยมแม่ท่านบอกว่าจะเดินธุดงค์ไปที่บ้านนะ อามาก็บอกว่าไม่ต้องเดินก็ได้ไปหาเถอะ ไปหาเห็นกลับมาบอกว่าดีคุยกันได้ดีแต่อยู่นานไม่ได้เห็นว่า คล้ายๆแบตจะหมดอย่างนั้นต้องรีบกลับก่อน อันนี้ตั้งหลักไว้ดี อย่างเงี้ย ยอมจมว่าไง เชิญ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมอยากจะขอโอกาสถามเจ้าค่ะว่าผู้ที่เราสัมพันธ์ด้วยนะเจ้าค่ะในการตัดสินใจของเขาถ้าเราเห็นว่ามันเป็นอันตราย กับตัวเขาเลยเนี่ยแล้วจะทำอย่างไรเจ้าค่ะ
เช่นยังไง เช่นยังไง
อย่างเช่น อยากจะทำอะไรโดยที่เราเห็นว่าไม่ถูกต้องอะเจ้าค่ะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ อามาจะยกบ่อยเรื่องตรงเนี้ย โยมพ่อตอนที่ยังไม่ตาย โยมพ่อเนี่ย ชอบกินเหล้า แล้วมาระยะหลังก็ พอเลิกเหล้าได้แล้วเนี่ยประเด็นต่อมาคือสูบบุหรี่ โยมพ่อชอบสูบบุหรี่ แล้วไปเช็คอาการดูแล้วโยมพ่อเริ่มเป็นถุงลม ป่องพอง แต่อาการเริ่มเป็นเนี่ยตอนนั้นอาการเหนื่อยของโยมพ่อก็ยังไม่ค่อยปรากฏ แล้วลูกๆทุกคนเครียดกันหมดแล้วแกก็สูบบุหรี่ของแกตามธรรมชาติแกอยู่นั่นแหละ ถามว่า ในกรณีอย่างเนี้ย อามาทุกข์ใจไหมอามาก็ขจัดความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกอยากที่ด้วยตัณหาทิฏฐิจะมาก็พัฒนาความอดทนขึ้นมาแล้วก็สติขึ้นมาแล้วก็ไปคุยกับแก บอกโยมพ่อ อามาเข้าใจโยมพ่อว่า โยมพ่อไม่กลัวตาย แกบอกจริง บอกงั้นอายุมากแล้วสูบก็ตายไม่สูบก็ตาย นี่แปลว่าแกยืนยันที่ว่าคุณไม่ต้องมาพูดนะเรื่องบุหรี่ ใช่ไหม ก็บอกโอเคไม่มีปัญหาตรงนั้น ก็เลยคุยกับแกธรรมดาว่า อยากอธิบายให้โยมพ่อฟังเท่านั้นว่า โยมพ่อไม่มีใครบอกโยมพ่อได้หรอก เพราะโยมพ่อเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่ต้องการบอกโยมพ่อว่า จะทำยังไงที่จะไม่เหนื่อย หรือจะทำอย่างไรจะทำให้ตนเองไม่ทุกข์เยอะ ในขณะที่อาการทุกข์ลมโป่งพองมันเกิด ก็อธิบายแกฟัง พออธิบายให้ฟังเสร็จแล้วก็ ไม่พอ มีโอกาสก็ชวนแกเข้ากรุงเทพ ถามว่าพาไปไหว้พระ ก็พาแกไหว้พระก็ไปขึ้นภูเขาทองอ่ะ แกก็เริ่มเหนื่อยแล้วพอเดินขึ้นภูเขาทองใช่ไหม แต่ก่อนแกไม่ค่อยเหนื่อยเนี่ย มาระยะหลังแกเหนื่อยโอ้แกก็นั่งพัก เอ๊ะก็บอกนี่โยมพ่อแต่ก่อนไม่เห็นเหนื่อยอย่างนี้แต่ทำไมตอนนี้ อะไรแกเริ่มรู้แล้ว ก็บอกแก่แล้วโอเคโอเคแก่ แกก็พกบุหรี่มาด้วยนั่นแหละ พอเสร็จจากภูเขาทองเบ็ดเสร็จปุ๊บก็พาแกไปที่โรงพยาบาลศิริราช ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมันจะมี บุคคลที่ ถูกเจาะ ไอ้เป็นมะเร็งกล่องเสียง ก็เอาพาแกไปดู พอพาไปดูเบ็ดเสร็จก็ปุ๊บก็ไปบอกเนี่ยโยมพ่อเนี่ย เดี๋ยวนี้คนเป็นมะเร็งกล่องเสียงก็จะถูกตัดอย่างเงี้ยแต่โยมพ่อเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันดี <laughs> ไม่ตายนะโยมพ่อ แล้วก็เลยพาไปว่ามันมี ชมรมผู้ไร้กล่องเสียงแห่งประเทศไทย <laughs> เดี๋ยวพาโยมพ่อ ก็เลยพาไปคุยกับโยมบุคคลเหล่านี้ เวลาจะพูดแต่ละทีเนี่ยจะต้องมีอะไรปิดตรงเนี้ย แกต้องไปฝึกพูดใหม่นะคนตัดกล่องเสียงอะ เสียงฟีดฟีดนะเวลาจะพูดออกมาใช่ไหม แล้วทุกคนเนี่ยที่ไปนั่งคุยก็จะบอกแกว่า <laughs> ให้เลิกให้เลิก คุยทรมานเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่บอกให้แกเลิก ก็บอกเนี่ยโยมพ่อเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทันสมัย ฉะนั้นโยมพ่อไม่ต้องกลัว แต่ว่ามันอาจจะทรมานหน่อยแค่นั้นนี่พาโยมพ่อมาดูอย่างเงี้ยเพื่อต้องการให้ศึกษาเรียนรู้พอกลับไป เนี่ยจากประเด็นตรงเนี้ยแกเป็นคนคิด แล้ว ใครไปบอกให้แกเลิกไม่เลิก แต่แกบอกแกจะเลิกด้วยตัวแกเองแล้วแกก็เลิกแต่ผลปรากฏนะ เลิกเนี่ยด้วยการเลิกช้า และในส่วนจริงก็ แต่แกไม่ได้เป็นมะเร็งที่นี่แกเป็นมะเร็งอื่น มะเร็งไอ้ต่อมน้ำเหลือง แล้วต่อมาเนี่ยก็บอกแกบอกว่า โยมพ่อต้องระวัง การเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันจะวิ่งไปในจุดที่อ่อนแอที่สุดก็คือปอดของโยมพ่อนี่อ่อนแอมาก พอบอกอย่างนี้เสร็จปุ๊บ วิธีการหลีกเลี่ยงอะไรต่างๆเนี่ย แต่แกก็ไม่เชื่อไม่ค่อยเชื่อใครไปรับไปตรงไหนไปที่สุดจริงๆมันก็วิ่งไปตรงนั้นจริงๆและ พอถึงวาระนั้นเนี่ย ก็ไปคุยกับแกว่ามันเป็นระยะท้ายๆก็ไปนั่งคุยกับแกแกก็รอ มาก็ไปที่โรงพยาบาลแกรู้สึกว่าแกมองว่าเหมือนว่าพระจะช่วยแกได้ <laughs> มาก็ไปดู OPD card ไปดูคุยกับหมอดูประวัติดูอะไรต่างดูผลทั้งหมดคุยกับหมอเสร็จ แล้วก็เลยไปนั่งคุยกับแกบอกโยมพ่อ ระบบการรักษามันจะเป็นอย่างนี้นะ1 2 3 4 5ถ้าจะรักษา มันจะมี2วิธีแล้วแต่เนี้ย ก็คุยแกอยู่โรงพยาบาลสักระยะหนึ่งจะรักษาตามระบบโรงพยาบาลในส่วนนี้ก็ต้องให้คีโม แล้วก็จะจบลงยังไงก็ว่ากัน หรือจะกลับไปบ้านรักษาตามอาการ ให้พ่อเลือก เพราะตอนเนี้ยเป็นแต่โยมพ่อเลือกอย่างไรเอามา ทำตามนั้นนะ ห้ามกลับไปกลับมานะโยมพ่อนะมันจะไม่ทันการนะให้ตัดสินใจให้ดีก่อน ให้ผ่านไปสัก 2-3 วันก่อน ให้แก เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็บอกข้อมูลแก ที่สุดจริงๆแกก็เลือก ในการที่จะมารักษาที่บ้านตามอาการแล้วก็ระดมดูแลตามอาการ เนี่ยกรณีแบบนี้ต้องการ บอกให้โยมโยมบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเป็นอันตรายกับแก แล้วเราก็บอก แต่เมื่อบอกแล้วเนี่ยเราเป็นแต่เพียงผู้บอก ส่วนแกบอกทางเดินว่า1 2 3ยังไง แล้วก็เคารพการตัดสินใจของแกแล้วต้องไม่ทุกข์ใจเราด้วยนะ เมื่อแกจะเลือกแกว่ายังไม่เลิกเนี่ยแต่น้องๆทุกคนเนี่ย <laughs> ก็ทุกข์มันก็บอกว่าไม่ได้
เจ้าค่ะ
ทุกอย่างต้องได้เรียนรู้แต่เราต้องบอกว่าอันตรายจะเกิดขึ้นเหมือนบอกเณรเนี่ย อะไรจะเป็นอันตรายอะไรจะเป็นอะไรเราก็บอกทั้งหมดอะไรเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีทั้งหลายบอกทั้งหมด
แม้กับลูกที่เขาไม่ได้มี experience หรือประสบการณ์ที่มากมายมาก่อนด้วยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่
ในการ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องอธิบายให้มาก
เจ้าค่ะ
อธิบายแล้วก็บอกเหตุบอกผล ให้ชัด แล้วในขณะเดียวกันเหมือนสามเณรเนี่ย เราบอกเหตุบอกผลบอกเหตุบอกผลตลอดใช่ไหม จน นั่นอยู่ที่ความสามารถของปัญญาของเราด้วยที่จะสามารถบอกให้เขาเห็นจริงได้ ไม่ใช่บอกแบบทื่อๆหรือบอกแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือบอกแบบไม่เต็มใจเนี่ยบอกจน ศักยภาพหรือความสามารถของเรามีถ้าเราบอกไม่ได้ก็หาคนอื่นบอกอะไรก็แล้วแต่ ทุกวิถีทางที่เราควรจะเพียรพยายามอย่างเต็มที่ในการจะบอกเขา ถ้าทำอย่างนี้ได้แปลว่าเราไม่ได้ละเลย ไม่ได้ละเลย แต่ไม่ใช่ว่าปล่อยไปตามยถากรรมอันนั้นไม่ใช่อย่างนั้น พอมองเห็นภาพเนาะมันอาจจะยากนิดนึงการแก้ปัญหาด้วยปัญญาเนี่ยแต่ถ้าแก้ปัญหาด้วยทิฏฐิเนี่ย
เจ้าค่ะ
ง่าย ตูมละห้ามออกจากบ้านนี่คือคำสั่ง เนี่ย ซึ่งใช้กันเต็มไปหมดระบบแบบนี้แปลว่าปัญญามันตันแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ตึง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 ห้ามไปเลย บอกว่านี่ฉันเป็นแม่นะห้ามเด็ดขาดฉันเป็นพ่อนะห้ามอะไรก็แล้วแต่ อันนี้แปลว่าใช้ระบบทิฏฐิต่อทิฏฐิเราทิฏฐิแรงกว่าก็กดเข้าไปเลยเงี้ย ในระบบแบบนี้ซึ่งเราก็จะเห็นประหลาดประหลาดที่ออกมากันเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย ก็ใช้ระบบทิฏฐิเล่นกัน ก็คือหมดปัญญาที่จะบอกนั่นเอง เราก็ถูกผลิตมาแบบนี้แหละผลผลิตที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยที่เราแก้ปัญหากันด้วยทิฏฐิใช้ความรุนแรงใช้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เพราะเราถูกกดมาแบบนี้แล้วก็ถูกตัด ถูกกระทำมาแบบนี้มันก็ตามกันมาแต่มันระยะยาวมันไม่ดี มันมีผลตามมาเยอะมากเลยมันเคยใช้กันมาหมดเราก็รู้แล้วมันไม่มีผลเหมือน แหมถ้าพูดไปก็ระบบ สังคมบ้านเมืองเราก็รู้อยู่ว่าการแก้ปัญหาโดยการเอาคนไปขัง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 เนี่ยรวมๆกันอยู่เนี่ยมันแก้ปัญหาอะไรได้มันก็ไม่ได้ได้อะไรแต่ว่ามันในเมื่อมันยังทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ว่ากันอย่างนั้น เอาว่าไงโกมี่
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ